Lenovo Miix สาม เป็นแท็บเล็ตระบบปฏิบัติการ Windows แปดจุดหนึ่ง จากทาง Lenovo ที่ต่อยอดความสำเร็จมาจาก Lenovo Miix สอง โดยเรียกได้ว่าย่อโลกความบันเทิงและการทำงานบนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไว้อย่างครบครันไว้ในมือเดียว ที่ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows แปดจุดหนึ่ง ที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่าเดิม พร้อมมีโปรแกรม Office สามหกห้า แน่นอนละว่าสามารถติดตั้งโปรแกรมแบบที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ทั่วไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญตัวเครื่องยังมีน้ำหนักเพียง ห้าร้อยสี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นค่ะ ทำให้ใช้งานมือเดียวได้อย่างสบายๆ โดยงานประกอบของ Lenovo Miix สาม ใช้เป็นวัสดุคุณภาพสูง เช่นเดียวกับ notebook ThinkPad ที่ให้ทั้งความหรูหราและทนทาน รวมไปถึงระยะเวลาการใช้งานอย่างต่อเนื่องที่ยาวนาน ไม่แพ้ในส่วนของแท็บเล็ตอื่นๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในส่วนของประสิทธิภาพการทำงาน จัดได้ว่ามีพอตัวค่ะ ด้วยชิปประมวลผลรุ่นล่าสุด ซึ่งทำงานแบบ quad core รองรับทั้งการชมภาพยนตร์ ฟังเพลง งานเอกสาร เปิดอินเทอร์เน็ตเล่นเว็บไซต์ พร้อมแรมขนาด สอง กิกะไบต์ ส่วนเรื่องหน้าจอใช้เป็น แอล อี ดี Multi Touch Screen ขนาดหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ที่สำคัญหน้าจอยังเลือกใช้เทคโนโลยี ไอ พี เอส ที่ให้ประสิทธิภาพในการแสดงผลที่ดีอีกด้วยค่ะ Lenovo Miix สาม มาพร้อม Docking Keyboard ที่เป็น Cover Case ได้ในตัว ส่งผลให้กลายเป็น notebook หนึ่งเครื่องได้ในทันที เพราะมีทั้ง Touchpad และคีย์บอร์ดแบบ Full Size อีกทั้งประสิทธิภาพที่มีมาให้ก็มีมาอย่างพอตัว ที่สำคัญด้วยความที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows แปดจุดหนึ่ง ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างคุ้นเคย ยังมีพอร์ตการใช้งานที่ครบครัน Micro ยู เอส บี ที่สามารถจะใช้หัวแปลงต่อกับ External Device ได้อย่างสะดวกสบาย จัดได้ว่าตอบสนองได้เหนือกว่าแท็บเล็ตรุ่นทั่วไปอีกด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตทางเลือกใหม่ เพื่อที่จะมาใช้งานตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของงานและความบันเทิง อย่างที่ notebook ทั่วไปก็ทำได้ ก็อยากให้ลองใช้ Lenovo Miix สาม สนนราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับขนาดหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว ส่วนรุ่นขนาดหน้าจอ แปด นิ้ว จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ พร้อมประกันจากศูนย์บริการ Lenovo ทั่วประเทศทั้งค่าแรงและอะไหล่ หนึ่ง ปีเต็มค่ะ